ใช่ taser พี่ไม่ทำแล้ว
เยอะมากนะ
ทำไมไอ้เหี้ยออกผมออกดีกว่า เริ่มด้วยความแฟร์เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มแฟร์ทุกคนเกินไป เริ่มไม่แฟร์ตัวเองแล้ว แม่
ซ่อมได้ปะครับ
มึงเลื่อนไปเลย ซ่อม
สวัสดีครับ
มึงเลื่อนไปเลย กูบอกให้ถ้าไม่ใช่มึงนะกูบอกให้ ยาวถ้าบอกว่าเมื่อกี้เป็นคณะกูบอกให้
กล่องไหมคะ
ยาวกว่านี้เยอะ
มีค่ะมายูค่ะ
กระเป๋าห้าแปดเก้าครับชื่อคนใช้
ตลาดครับ
ไอ้เหี้ยกูบอกให้ตรงนี้เป็นคณะกูบอกให้ แม่งเละ
เชี่ยน่าจกให้หมดว่ะ
อะ
จกรอบหนึ่งมาเจ็ดเออจกรอบหนึ่งมาเจ็ดจุกอ่ะ
โอ้ยต้องเยอะขนาดนั้นเลยนะเพื่อนตำรวจอยู่กูหมดทุกคันเลยสัตว์
ใช่เออตำรวจไม่มาจก
ไอ้เหี้ย
จกเพลินเลยอะเราอะ
ไอ้ที่อยากรู้ว่าเพราะ quest อะถ้าสมมติได้ quest ยากเหี้ยๆอย่างเงี้ยก็ได้แค่ใบเดียวป่ะ
ใช่
โอเคเข้าใจแล้ววิธีทำ quest ต้องทำไง
ถ้าออกมามันหายมันหายอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่ออกเมืองต้องรับใหม่
ไม่แต่ถ้าสมมติเป็น quest ไอ้พวกอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะได้อีกใบหนึ่งถูกป่ะไม่ไม่ใช่ใบนี้ป่ะ ใช่ป่ะ
ใบเดียวกันนะพี่โทนี่
ใช่เหรอ
ใช่
ไปด้วยกัน
เยอะ ช้า
ทำให้หมดอะที่มันให้มา
แข่งโรช
เราไปส่งทีเดียว
งั้นเราให้สุ่มได้แต่ทำงานขาว
เออแต่ทำงานข่าวง่ายกว่าออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่คุ้มกว่าเว้ยเชื่อเว้ยถ้าจะทำใบ
แต่มันจะไม่คุ้มตอนที่คนเต็มไง
ไม่คุ้มกูคุ้ม
เออใช่มึงมีใช่ เออ กด วี ไอ พี
เฮ้ยเฮ้ยรีนะไอ้สัตว์เลขอะไรครับเลขอะไร
เลขสามครับ ครับผมครับ
เอาไงอยู่ที่ที่จะตม
เออบอกแล้วไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำด้วยอันเนี้ยเชื่อผมไหม อันเนี้ยผมเราตีขวาทิ้งไปเลยผมไม่ได้คิดอยู่แล้ว ตีขวาทิ้งไปเลยช่วยน้องทำแล้วกัน ก็จะมีจกแคปใช่ไหมแล้วมีจกปูนด้วยปะเนี่ยเราอะ
อะไรนะครับ
มีจกปูนหรือเปล่า
ฮะ
มีจกปูนไหม
มีตั้งเจ็ดครั้งอ่ะ
เจ็ดครั้ง
ใช่ครับเจ็ดครั้งเลยอะ
ประเทศก็ยังไม่เต็มนะเราไม่รีเพื่อทำใหม่เลยง่ายกว่าปะ เจ็ดกองเอง ถ้าตำรวจไม่ได้เราอ่ะก็คุ้ม แต่
แต่เขาไล่อยู่แล้วแหละเนาะ
อืมใช่ใช่ ไม่เจ็ดครั้งคือจกหนึ่งเก็บได้เจ็ดหนึ่งเก็บได้ไง รีไหมอยากรีปะ
อะไรนะคะ
อ่ะช่างมันอันนี้แหละ ไปเหนื่อยพร้อมเหนื่อยแล้ว
นี่
เอ้ย
ทำไมมันแปลก
มาแง่
ๆมาแล้ว
ฮ่า เอาไปก่อนคันเดียว เอาด่านแรกก่อน โป๊ะแตกที่เดิมเอ๊ะ คันเดียวเองเหรอ คันเดียวจริงอะ คันเดียวเองเหรอ มาแล้วสองคันแล้ว สามคันแล้ว เอาให้รอดเถอะผมมีกล่องอยู่สิบกล่องผมรอดอยู่แล้ว ต้องมีสักโค้งเหรอวะที่รอด ไม่จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าตรงนี้นั่ง ผมว่าเป็นพีคของพีคของพีคหนึ่งเลยเว้ยถ้าสมมติเราทำให้แบบว่าชัวร์ๆได้อะ จุดนี้ตรงนี้ที่ผมจะบอกคือตรงนี้ เก็บไว้ใช้ เฮ้ยทำไมไม่แตก ไม่แตกเอาหมดแล้วไปจอดทางเดียวกันได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไปจอดทางเดียวกันได้ไหม
อืมฮึเอาทางเดียวกันเหรอ
มาไปจอดทางเดียวกันผมจะถ่ายรูป
อ๋อ
ครับผมก็ถ่ายรูปหน่อย
อ่า
กดถ่ายเมื่อแปลงระเบิด หลอกจนไม่เคยกลัวปืนพี่นัทไม่ยิง ยังไงก็ไม่ยิง ไม่ลงเลยวะ เออเขาใจเราบ้าง ผมก็ใจเขาตลอดนะ ก็ไม่เคยแบบว่าเฮ้ยใจเขาใจเราไม่มีใจเรานะไม่เคย ไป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  มัน โอ้ย
โอ้ยเอ้าเฮ้ย
เอาตายงู
สวัสดีครับช่างซ่อมให้ด้วยตำรวจชน
โอ้โห
ได้ครับ
น่า
ตายตาย
ผมลิขิตมั้ง
เหมาะเจาะสุดๆ
ผมลิขิตบันดาลชักพา
ถูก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 
เหมาะเจาะจริงๆ กับตาย
ทำให้เรานั้นได้เจอกัน ก่อนที่เธอจะเสียใจก่อนที่เธอจะจากไปฉันขอให้เธอ
เยอะปะ
อุ้ย
รอดนะจ๊ะ
เยอะปะเยอะ
ขออีกรูปพี่โทนี่ ขออีกรูป
เยอะปะ
ตต้องอีกรูปแล้วเอาจริงนะ โจอะไรวะเนี่ยอะไร
รู้แล้วครับ
ก่อนที่เธอจะไป
กันวะเนี่ย
ช่างไปซ่อมไปซ่อมตรงกลางหน่อยได้ปะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณครับช่าง ครับไว้เจอกัน
ไปไป
ต้อง
นะครับ
ซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนี้
ตรงไหนนะครับ
ปืดดปืดปืดปะดา
เรียกอะไรครับช่าง
กระเป๋าห้าแปดแปดครับ
อุ้ยให้ผิดเอาขึ้นมา
ตืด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 
<laughs> กระเป๋าเลขอะไรครับ
ห้าศูนย์
ตืดตืด เออโทนี่กระเป๋าอะไร
มาอีกคัน ห้าศูนย์เพื่อนมึงจะอะไร เอาข้าวมาก่อนข้าวที่มึงติดไว้อยู่ไหน
สู้สู้ซ่าซ่านะรู้ไหม
อ่า ขอให้สติอยู่กับเจ้าขอพ่อขอให้สติอยู่กับเจ้า
อีกเก้า โอ้
ลูก
ยเค
โอมสมรกตปรกตมกรมันตปรกา
โอ้ โหมึงไม่คิดว่ามันเยอะ
ใช่เหรอพี่
ปรกตปรกไปกตปรกมันกปรก
ไปเหรอวะไอ้เหรอ
เฮ้ยมันไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้เนี่ยพี่เอาตรงแล้วอะ
ปรกชุมรกบริกตปรกสมรกปรกมรกปรกตมกปรก
มึงไม่คิดว่ามันเยอะ
ไม่ไม่
ตปรกปรกปรก
ไปเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่ได้มาไล่มามาดูเฉยๆเห็นเขาบอกว่าเจอพี่ชายไงก็เลย
ปรกปรกปรกตมรกปรกปรก
พอแล้วไอ้สัตว์
ขับมาดู
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาอยู่ทันที
เออแต่ว่าเจอพี่ชายก็เลยขับมาชูขับ
เอ้ย
มึงคิดว่านี่
มาดูนิดนึงไม่ได้มาไล่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
คิดว่าเคสอะไรมึงก็คิดเคสว่าเคสอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
<laughs> อันนี้อะไรอะจุกปูนเหรอหรือ
เรียบร้อยครับ
แคปซูลอันเดียว
ว่าขายยา ใช่เหรอเออสู้สู้สู้ไปแล้ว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 
ไปครับพุทธเราต้องไปแล้ว
คนไอ้โทนี่แหละอย่าระวังเสียงปิ้วปิ้วปิ้วตามตูดนะเลย
เอ้ยไม่ต้องปิ้วเพื่อนมันโป๊ะ อีกรอบย้ำ <coughs> แล้วผมไม่ไล่ไง อ๋อเหรอ
ฮะ
ไหนบอกไม่ไล่ไง
มันมันเอาไปดิไปต่อเลยไปไล่ไม่ไล่ขับตามขับตาม
มึงมามึงมาแล้วไง มึงมาแล้วไง
ไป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 
ไม่ถึงบอกไม่ไล่ไง กูหลุดแล้วถ้าไม่มีมึงกูหลุดแล้วคือกูหลุดแล้วถ้าไม่มีมึงตอนเนี้ย
ก็เขาให้บอกว่าให้ให้ช่วย เออไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้วบอกไม่ไล่ เดี๋ยวคุยกันจริงๆ ไอ้เหี้ย หันไปแล้วเจอรุดรู้เลยอะว่าแม่ง อ้าว เออไม่ทันอันนี้ หักขวาขึ้นนี่ปุ๊บหาย โอเคครับ